สวัสดีครับ ก็อยู่กับ 168 VIP นะ 388 Go นะครับท่านผู้ชม ว่าจะเล่นแดงสักหน่อย เปิด 10K ท่านผู้ชม มาดูว่าจะแจ่มๆหรือเปล่านะครับ ก็เปิดนี้นะ ถ้าเล่นแดงก็เรียบร้อยได้ 62 ไปต่อครับท่านผู้ชม ก็ไปที่แดงที 2K ซ้ำแดงครับ จังหวะนี้นี้ต้องมานะ จังหวะนี้นี้ต้องมานี่ครับ ขอสวยๆงามๆไปเลย เปิด มี3กับ3นี่ไง 6 7 สวยงามนะครับท่านผู้ชม ลุยต่อไปเลยกับน้ำเงิน มานี้ลุยต่อไปเลยนะครับ มันต้องสวยๆงามๆ จังหวะเนี้ย จังหวะนี้นี่ต้องสวยๆงามๆนะครับ เปรี้ยงป้างมาที มี5กับกง เขาบอดนะ เรา4กงเข้าไป 5 6 ต้นท่านผู้ชม 4K ครับท่านผู้ชมกับน้ำเงิน มาดูว่าจะมาหรือเปล่านะครับ กับจังหวะนี้ ต้องมาแล้วมั้ง โอ้โห 91 ไม่มาแล้วแบบนี้ เกินไป อ่ะ อยู่ที่ไม้เทแล้วล่ะ ยุ่งเลยทีนี้ จังหวะนี้นี่ยุ่งเลย ไม่ธรรมดานะครับ ถ้าไม้นี้แดงไหมนะ ผมจะเล่นมังกรดูดิ7กับ1 2กับ4 9หลังเลยวะท่านผู้ชม ไม่ใช่มังกรนะครับ 6K กับน้ำเงิน ถ้าได้ไม่นี้ก็เพ่นอะ ได้ไหมนี้ก็ผิดนะท่านผู้ชม โอ้โห 5-3 พอ แยกย้าย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนท่านผู้ชม สวัสดีครับ